จับแพะแพะรับบาปทำไมต้องเรียกเป็น แพะ แพะรับบาปแทนคน การฆ่าคนหรือสัตว์เป็นเครื่องเซ่นสังเวยในพิธีกรรมเซ่นวักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อปกป้องคุ้มครองชุมชนให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายหายนะ พบทั่วไปในชุมชนดึกดำบรรพ์ทั้งโลก จะต่างกันที่รายละเอียดปลีกย่อย ฆ่าคนก่อนเปลี่ยนเป็นสัตว์หรือฆ่าสัตว์ก่อนฆ่าคน ยังสรุปอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ จึงเปิดช่องไว้ให้ทักท้วงถกเถียงตามสะดวก แต่ภูมิภาคอุษาคเนย์มีหลักฐานการฆ่าคนและสัตว์ในยุคเดียวกันราว สามพัน ปีมาแล้วแต่ใช้เซ่นวักต่างผีดังนี้ ฆ่าคนเซ่นวักตีนผีดิน ฆ่าหมาเซ่นวักผีข้าว เพราะเชื่อว่าหมาเก้าหางนำพันธุ์ข้าวจากฟ้าลงมาให้มนุษย์ปลูกกิน หลังรับศาสนาจากอินเดียอาจเป็นเหตุให้เปลี่ยนการเซ่นวักผีน้ำผีดินจากการฆ่าคนเป็นฆ่าควาย มีในนิทานตำนานปราสาทวัด